สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับ นี่พายผ้าเช็ดตัวแบบนี้มาสิไปอาบน้ำพี่น้อง ไฟดับ ไฟดับ น้ำกับอะไรไฟดับสิบเก้าองศาครับพี่น้อง <laughs> ไปอาบน้ำ อยู่โฮมสเตย์ท่านประธาน <laughs> อืม ลมกับลมวีวีไหวไหวสิล่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปโต้ลมหนาวกันเลยมือนี่ นี่ นี่แหละ ที่อาบน้ำโฮมสเตย์ท่านประธาน วิถีอีสานน้ำบ่ไหลไฟบ่มาบ่ใส่ปัญหา แปรงฟันก่อนพี่น้อง เฮ้ยมาเย็นใช่ปะ เฮ้ยอันนี้ก็เย็นเกันหนึ่ง สองสาม อ้าว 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 อาบแล้วแล้วก็อุ่นอยู่ตัวล่ะ ลมก็ลม พูดอะ แม่มันนี่ จะเป็นบาปครับ อาบน้ำแล้วเนาะหนาวจะไหนยังว่าไฟมากแล้ว หลังจากอาบน้ำเสร็จทาครีมมันพี่น้อง โอ้ยครีมกระเบิด แป๊บนึงทาครีมก่อน
คือพ่อไปนี่นะ ยังเป็นตั้งบอกว่าไม่ตั้งนะเนี่ย ต้องให้มันไปอ่านนะอยากออกจากก็แต่บอกว่า ค่ะจะรับจะรับเรื่องของการที่เราจะในโลกเดียว โอเค
โอ้แซ่บหลายพี่น้อง อาบน้ำแต่งตัวแล้วมาหากินข้าวบานนี่ หนึ่งปลาดุกสมสมปลาดุกย่ายแดงครับแหนมปลาดุกโอ้แซ่บ กำลังสิว่างตลาดพี่น้อง ครับแจ่วบอง บักเขือโอ้เข้ากันครับ บรรยากาศก็ดีดีมื้อนี้พี่น้องบ่แดดเลย
มันก็สิหนาว
หนาว ตอนนี้ประมาณสิบเก้ายี่สิบองศาพี่น้อง อืม เงี้ยก็แม่หนึ่งก็ได้
นึ่งก็ได้ทอดก็ได้ปิ้งก็ได้
ทอดก็ได้ ปิ้งก็ได้ อืม
บ่อยากทอดกับไผมีเตาอบลมร้อนก็อบเอา
อืม ไมโครเวฟได้ป่ะ
ได้เบิด
อืม หม้อทอดไร้น้ำมันพวกนั้นก็ได้พี่น้องครับ
แม่น
ขออย่างเดียวแต่ว่าอย่ากินดิบ
<laughs> อันนี้กินดิบบ่ได้พี่น้องห้ามเด็ดขาด <laughs>
<laughs> โอเคครับพี่น้อง สนใจแจ่วบองกระทักที่เพจแจ่วบองได้เด้อพี่น้องเด้อ ส่งอาทิตย์ละหนึ่งครั้งพี่น้องครับ พี่น้องจมมามันดนมันดนกะ ก็ถือว่าดนอยู่ครับเพราะว่า เฮานี่สี่พี่ออเดอร์ประมาณหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็ตัดรอบเที่ยงวันอาทิตย์แล้วก็ส่งวันจันทร์ถัดไป แล้วก็รับ รับออเดอร์แต่เที่ยงวันอาทิตย์จนฮอดเที่ยงวันอาทิตย์หน้าแล้วก็เฮ็ดก็ส่งวันจันทร์ถัดไปอีกพี่น้อง
เป็นรอบเป็นรอบไปค่ะ
มันสิเป็นระบบนี้ครับ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งเด้อพี่น้องเด้อ
เขาไปซื้ออยู่ไสล่ะ
ชื่อยูเพจ
เพจแจ่วบองไร่จิตภักด
แจ่วบองไร่จิตภักดีคี รับผมพี่น้อง
โอเคค่ะ